เดี๋ยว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 ใจเย็นเพื่อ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 นเข้าเราอย่างนี้เพื่อนระวังโดนสวน
เอ้าเข้าไปแล้ว
อ้าวเพื่อนเพื่อน
สวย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  เยี่ยม
เพื่อนเพื่อน
สวยพี่
เฮ้ยตัวเลนก่อนตัวเลนไม่มีแข่งตัวเลนไม่มีแข่งไม่มีพิกด้วยอย่าไปโถมสองคนนี้อ่ะที่เหลือเล่นได้ บน
วิกเตอร์น่าจะไปข้างบนปะ
เตอร์วิ่งอยู่ก็ต้องตามลิกเตอร์
อุ้ย
เมื่อเริ่มมีอาการเจ็บคอ อันเนื่องมาจากอาการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มบรรเทาอาการอักเสบในช่องปากและลำคอ ด้วยสารสกัดจากดอกคาโมไมล์และ essential oil เจ็ด ชนิด คามิโลซานเอ็ม
ได้เวลาปิดเพลงแล้วสินะ
<laughs> หา
มันได้เวลาแล้วปิดก่อนเลย
เอาช้าง เอาช้างไปเซอร์ไพรส์มันเร็ว <laughs> อ่ายังไงก็ต้องเล่นอ่ะไม่มีก็โน่แล้วแต่
มิกจะเล่นไหมเนี่ยหรือให้โนเล่น อ่าเดี๋ยวโนเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวโนเล่นเองโนเล่นเองเกมนี้เราก็เจอตี้สตรีมเมอร์นะครับฝั่งตรงข้ามสามคนนะครับ ยู เอ็ก ดอยเซอร์ The Last Hope
ตาท้ายแล้วนะ
บิ๊กมิกแบนซิปมิกแบนซิป
มีตาท้ายแล้วนะเจอดอยเจอไม้เหรอ ว้าว
ใช่เจอเจอตี้ดอยไม้แล้วก็มาร์คเจอตี้สตรีมเมอร์ขนาดนี้ต้องปิดเพลงอ่ะทุกคนต้องกด record ไม่มิกจะเล่นเหรอ
ไม่ไม่จะไปเล่นพวก fighter พวกลูปูอะไรพวกนี้ไง
อ๋อหรือว่าดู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 ฮีโร่มาก่อนก็ได้นะเอ้ยมันเป็นลิกเตอร์เหรอมี carry ตัวไหนที่ชนะลิกเตอร์ได้มั้งปะไม่น่ามีมั้ง
ไม่น่ามีมั้งเขาไม่มีไม่มีเขาไม่แบ่งกันหรอก
เฮ้ยผมไปเลนกลางแล้วเนี่ย
มาทุกคนเราจะมาเป็นเราจะมาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นช้างกินอ้อยหรือช้างกินเนื้อคนนะครับเกมนี้
โอ้โห
I don't care for fame, but right now I need
ไอ้ป๊อตไอ้สัตว์
อะไรพี่
ไม่ใจไม่ถึงแล้วมันอยู่นะมันอยู่นะนั่นไงบอกแล้วไอ้
to feed my family.
เอา
ไอ้
เอา
ไอ้ป๊อตใจไม่ถึง
ตอนแรกนึกว่าเข้ากัน
เอ้า ไม่ผมคิดว่าพี่เข้าไปแล้วผมก็เลยเดินตรงกลางว่ามันเข้า
มึงทิ้งกูอ่ะกูเข้าไม่
ใช่
มาเปล่า
ได้เมื่อกี้ มันจะถึงอยู่แล้วมันทิ้งโอ้โห
<laughs> เอ้ยผมไม่ได้ทิ้งผมไม่คิดจะเข้าเลยเมื่อกี้
Sometimes an argument.
ใช่เพิ่งโน่ก็ไม่คิดจะเข้าเลยนะเมื่อกี้ แต่ว่าจะเดินตรงกลางให้เห็นว่ามันไปทางไหน
อืมแต่ผมยังไม่เห็นมันเข้าเลยประเด็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิกเตอร์ขาขาดไปแล้ว
ใช่ไม่เห็น
เดินไม่ได้
ไม่เห็นเหมือนกัน
ใจเย็น
นี่มีขึ้นบนอ่ะ มันเริ่มอะไรวะ แท็กกลางก่อนเอ๊ะดันดอเป็นงานดันดอเป็นงานแท็กกลาง ป่าเริ่มบู ดอยโผล่ให้เห็นอีกแล้วว่าป่าเริ่มบู
ไปล่างแล้วนะพี่
เออเออกูดูให้เฉย
ไม่ไปแล้ว
ไม่ยุ่งแล้วกันปล่อยให้มันอยู่บนคนเดียวแล้วกันไอ้มารอด
ดื้อเหรอเราอะ
ดื้ออยากจะเช็คเอาไปก่อนครึ่งหลอด
วิกเตอร์ขาขาด
ตูเรนก็แขนขาดแล้ว
เราเราท้ายแล้ว
มารอดเราอ่ะน่าจะเดทแล้วเนี่ย
ร้อนหัวขาดไอ้สัตว์ได้มาช่วยหน่อย
คอหักแล้วตอนนี้
I must carry on my ancestors' legacy.
มารอดกูจะคอหักแล้ว มารอดกูคอ
คนมันกันได้เหมือนกัน
กันได้พี่ว่ามันกันได้นะ
คลิปเต็มเวฟเลยนะพี่
ใช่เหรอ เอ้ามันไม่ได้กลับไปรีเหรอกรรมเวรกรรมเวรกรรม
Family first.
มารอดกู เวรกรรมเวรกรรม พี่ได้แค่สโลนะบอสเฮ้ยพี่ฆ่าได้ร่วงอ่ะ
ไม่ไหว ต้องตายต้องตาย
โอ้โหแม่งหนีรอด
I don't care for fame, but right now I need to feed my family.
อีกแล้ว สี่ศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ด
น่าจะจะลำผมอ่ะ
แต่ฮีโร่เราแม่งมีแต่แท้งไฮเตะชอบมากเลยนะ
Life is difficult.
สี่ศูนย์เจ็ดนะ ไอตีมี่
กลางเราใครวะ
โอ้มันเอารถสเปลมาอีกแล้ว
ไอ้ป๊อตใช่ปะ
อืมอืม
สามห้าศูนย์
กลางเคลียร์ไปแล้วกลางเคลียร์ไปแล้ว
เอาปีกลางผมคน
สามสี่เจ็ดแล้วกันตีมี่สามสี่เจ็ด
เออลิกเตอร์ได้เดินนะลิกเตอร์ได้เดินนะ ระวังนะระวังนะ
มีของผมแน่เลย
ลิกเตอร์เดินกลางลิกเตอร์เดินกลาง
ด้วงอยู่บนด้วงอยู่บน ตีมี่ไม่มีฟิกสามสี่เจ็ด ไม่มีฟิกไม่มีฟิก
Sometimes.
เออใจเย็น ปิดปิดเล่นล่างได้ป้อมล่างนะ
โอ้โดนลำ
ได้ครึ่งหลอดวะทางนั้น
โอ้ไม่มีใครตายเลยเหรอวะ
มันจะหมดแล้วอ่ะ
ดูดิคนละทีเอง โอ้ยที่ตูเรนยังสวนมาอีกนะ
I don't care for fame,
เมื่อกี้โน่มี แข่งอะแต่ไม่อยากกดรู้สึกว่า
but right now I need to feed my family.
เปลือง แต่มันจะตายหมดแล้วอะ
ได้ป้อมล่างได้ป้อมล่าง
สวยสวย เกมนี้ยังไม่ได้เป็นสัตว์ยังไม่ได้เป็นช้างกินเนื้อเลยวะไม่เป็นไรเก็บไอคิวไว้อยู่ มีโอกาสอยู่
Sometimes life is difficult.
แม่งเอ้ย
แต่ประเด็นคือมาลอสเจอไฮยาเตะมันแพ้เลนหนึ่งแล้วอะตอนเนี้ยเพื่อนตีมังกรนะปอส
ตีได้ตีได้ เฮ้ยตีมี่ตีมี่
มันมีฟิกนะ ตีมี่มีฟิกนะ
Family first.
เฮ้ยตด
ตดพอดี
ทำอะไรไม่ได้แม่งเลยระยะเลยถ้าแม่งวิ่งลงล่าง
เราเดินบนได้ก่อน เฮ้ยมันมาห้านะ
ออกแล้วออกแล้ว
บนบน
บนต้องถอยนะบนอะ
เราฟาร์มได้แล้วเนี่ยเฮ้ยโห
เฮ้ย เกินไปเปล่า
ป๋อเลยว่ะลิกเตอร์
เกินก่อน
ตีขามันก่อน
ร้อยเกิน
ดอยเกินไปดอย
My ancestors' legacy.
ดอยเกินไปช็อตนี้
ไอ้ลิกเตอร์อยู่ในพุ่มแน่เลยพี่
ใช่พี่ก็คิดว่ามันน่าจะอยู่
ใจเย็นตีขามันอยู่ฝากกลางหน่อยดิ
ต้องผมต้อง
ฟิก ฟิกงัดแน่กูว่าแล้ว ไม่ต้องฟิกด้วยมาลอสเข้าไปตายเอง มาลอสมันไม่รู้อ่ะเราบอกไม่ได้อ่ะ
Sometimes a fight beats an argument.
โอ้โหไฮเตะเกมนี้โคตรคุ้มเลยนะฝั่งตรงข้ามนะ เรามีแนวหน้าเยอะเกินไป
สวยพี่
I still have much to
เอ๊ะ
แต่ไม่เป็นไร
learn.
โล่เรารวยอยู่ แต่มาลอสเราจมนะเพราะโดนไฮเตะกดเลน
มาหลอดล่างมาหลอดล่างมาหลอดไปล่างมาหลอดไปล่างเดี๋ยวกูเล่นเองใจเย็นนะเดี๋ยวขอเคลียร์บนก่อน
เฮ้ยโนมาอยู่นะมีข้างบน
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยลิกเตอร์ขึ้นไปพี่
ไม่ได้ว่ะ
ลิกเตอร์มัน
โอเค
พลาดพลาด
ลิกเตอร์นี่มัน ซัมเมอร์นี่หว่าพี่
ซัมเมอร์อะไรไม้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ก็หมายถึงเล่นแบบซัมเมอร์
อ๋อ ไอ้ดวงเป็นคนทำเลท
มันเล่นเหมือนกันทั้งสองข้างอ่ะ
เล่นเหมือนกันอะ
คือแบบเออเล่นเหมือนกันแล้ว
แผนเดียวกัน
ตอนตอนนี้คือแผนเดียวกันแล้วทีมนี้ทีมมี่มีฟิกนะระวังด้วย
ถ้ามีตัดเลือดแล้วอ่ะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยมีลำบากว่ะสัตว์พลาดเมื่อกี้
เราไปล่างสิ
นึกว่าล่างเราจะโดนคัดนะ
Family first.
ปอสระวังนะปอสด้วงบินกลับกลาง
ผมต้องออกอะ
ฟื้นเลือดได้แล้ว
ฮีโร่เราแม่งแพ้ไฮเตะเยอะมากเกมนี้
แต่ขัดได้อยู่มันไม่ได้เอาอันนี้มา แต่มันเอา Purify มาน่าจะน่ากลัว
ตีมี่มีฟิกอยู่
I must carry on
นะ
ถ้าผมทำไมเนี่ย
my ancestors' legacy.
สวนอ่ะ
ไปไปรีบเคลียร์
โอ้โหกูกดแข่งช้าด้วยเวนเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นเพื่อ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 นๆเข้าเราอีกทีเพื่อนระวังโดนสวน
เอ้าเข้าไปแล้ว
อ้าวเพื่อน
สวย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  เยี่ยม
เพื่อนเพื่อน
สวยพี่ พี่เจ้าพี่งัด
มันไม่มี damage มันออกของแท้ง
ดึงกลับมาแล้ว
มันไม่มีของมันไม่มีของ damage
ลา
หกห้าแปดอ่ะพี่เมื่อกี้
ยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะยังไม่จบนะ
โดด้งกดเกิด
Sometimes a fight beats an
เฮ้ยระวังระวังให้
ดูดูอยู่
argument.
เตะไปเติมซ้าย
มิกอยู่ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ แปดห้าแปดนะไฮเตะ
โอเค
ไฮเตะอะไรล่ะลิกเตอร์
เอา
ไอ้เตะ
ไม่หมายถึงฟิกเกอร์
เออฟิกเกอร์
อ๋อหมายถึงว่าตัวไปเดิมท้ายเอ้ยกูงงแล้วว่ะ
งงกันหมดแล้วตอนนี้
แหมพูดทีละเรื่องดีกว่า
ทีแม่งกดแข่งผิดจังหวะไอ้เหี้ยโดน ulti ตูเลนก่อนค่อยกด
เฮ้ยเฮ้ยขวาขวา ฮะ
ไม่มีสองหรอพี่ ไปถึงได้แล้ว
Family first.
เอ อ
An enemy has been defeated.
ก็มารับบนนะ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเฮ้ยลิกเตอร์เข้าจะเข้าเอาขวานะลิกเตอร์
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ลิกเตอร์มันทิ้งเลนนะ
รับเลนนะไม่รับเลน
มาอยู่เอ้ยมัน
เฮ้ยลิกเตอร์ติดแล้วลิกเตอร์ติดแล้ว
ulti ได้ละ
โอ้ยเฮียแอนติช้าไอสัตว์
ขับบอลแล้ว
มีคนหายไปหนึ่งอัตรา
เขตว่าเล่นยากแล้ว
ฉีเฮียแพ้
คือตอนนี้ไฮยาเตะ คือตอนนี้ไฮยาเตะนี่ยืนในทุกเลนเลยนี่หว่า
เรียกยังไงให้แพ้ไฮยาเตะ
ตัวมันก็แพ้อยู่แล้วนะ
เฮ้ยมันไม่น่านะ
โนก็คิดโนก็คิดว่าตัวมันก็ไม่ได้เปรียบนะ
โยกกันแล้ว มันน่าจะเดินนะพี่
ว่า โนว่าเอลขวาน่าจะเยอะแน่เลยว่ะ
เอาเอลซ้ายพี่เอลซ้ายไปขวาแล้ว
เออพี่ว่าขวาเนี่ยเยอะต้องรอมิกมาก่อน
ไม่ได้ว่ะ
มาขวามีตู
Sometimes
ใครจะให้เตะออฟบอล
เลนด้วย
life is difficult.
เพราะว่าตอน เพราะตอนนี้แม่งมันอ๋อโอเคไฮเตะไม่มา
เอ่อติมี่ติติมี่บนติมี่บนติมี่เฮเตะบน
เอ๊ะแอบเปิดคลองได้นะ แอบเปิดคลองแอบเปิดคลองแอบเปิดคลองได้มันขึ้นบนเยอะเกินไป
บอดมนุษย์เข้าไป
ผมอันนี้ อยู่
I must carry on my ancestors' legacy.
ถอยนะถอยนะถอยนะ
ได้คลองฟรีแล้ว โอเคโอเค
ไอเตะตัวเดียวพี่ทั้งหมดอ่ะ
เฮ้ยบีบได้นะด้วงไม่อยู่ด้วงไม่อยู่ เนี่ยเจ็บสัตว์
ไอ้ยังพี่
ไม่เป็นไรบีบคืนบีบเอาซ้ายคืนพี่กลับไปดีก่อน
บีบให้ไฮเตะมันกลัว
ตึงครับตึงครับผมตึงครับเกมนี้ตึงครับนอกกลับมารีอยู่นะระวังด้วงมานะด้วงมาทำเลนล่างไว้แล้ว
ก็จะไป อันแน่
Sometimes a fight
ไม้มันไม่ค่อยมี damage เลยนะ
an argument.
เฮ้ยมานะมานะ
มามิกมามิกมามิกมา
เอ้ยไฮเตะเนี่ย
สัตว์เฮ้ยไปให้เตะออฟ
อย่าไล่มันพี่อย่าไล่มัน
พี่ไล่ได้อยู่เมื่อกี้ถ้ามันไม่กดแข่งกันพี่ว่ามันตายแล้ว
ไปกันล่างให้ กลับไปดีก็ได้นะ
ให้เอ้ยให้เตะกดแข่งมันยังเหลือตูเลนกับลิกเตอร์นะ
Family first.
อย่าประมาทตูเลนกับลิกเตอร์นะมันมีแข่งนะ อย่าไปโถมสองตัวนี้อ่ะที่เหลือเล่นได้ ควร
เตอร์น่าจะไปบนข้างบนปะ
ลิกเตอร์วิ่งอยู่ต้องตามลิกเตอร์
อุ้ย
Still have much.
แม่งไม่ขับให้
เห็นลิกเตอร์กันใช่ปะ เห็นลิกเตอร์กันใช่ไหม
เห็นเห็นแหละ
เรนดอร์ได้โปรดเห็นทีเด้อได้โปรดเรนดอร์
ดวงตายนะดวงตายไฮเตะซื้อเกิดไฮเตะซื้อเกิด
โอ้
ตายตาย
ไอ้สัตว์เอ้ยนันดอร์มันไม่เห็นนะ
คือผมไม่อยู่เว้ย
คือกูเปิด map ให้มึงแล้วเพื่อนแต่มึงไม่ได้ดูสินะ
กี้แม่งต่อยตาย
ผมเก็บคลิปให้ วิ่งมาพี่
เที่ยมากเลยช้างเป็นไง
โอ้โห
โหแม่งไม่ตายแต่เอ้ยมันกดออกพอดี
โดนไม่โดน
แต่ได้คิ้วโดนนะ
เมื่อกี้เนี้ยโนเปิด map ให้รันดอร์แล้วเว้ยแม่งมันไม่เห็นอ่ะ กูสาภาวนาให้เห็นถ้าได้คอนี่กูบอกเลยไม่มีทางตายช็อตนี้ยังไงก็ไม่มีทางตายนะถ้าได้คอมันมีแข่งคู่เลยนะป๊อต
โอ้ฟิก
สิบสามหนึ่งสาม
โอ้ฟิกอีกแล้ว
สิบสาม
ฟิกสองคนเลยอะ
สามหนึ่งสามนะ แต่ได้นะทุกคนช็อตเมื่อกี้เนี่ยสามหนึ่งเอ้ยตรงไม่อยู่แล้วมิกทำเลนล่างได้
ได้ได้ได้ ไป เออลิกเตอร์หายยาแอบเลยแอบแอบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่บนนะพี่
ต้องมาแล้วนะ
พี่จะส่งเข้าซ้ายใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
รอรอกำลังไปกำลังไปกำลังไป
มันโผล่บนแล้ว
เก้าวิไม่มีฟิกอะ เตอร์
Family first.
เฮ้ยตัวเลนก่อนตัวเลนไม่มีแข่งตัวเลนไม่มีแข่งไม่มีพลิกด้วย สวย
ติดสูงได้ปะ
ได้ปิดเด็
ถ้าจะอยู่นี่
ไปอยู่ไปอยู่ทางนั้นจะไปอยู่
ต้องอยู่นี่
จริง บีบให้เอากลางบีบให้มันกลับมากลางก็ได้นะ
ห้าวิห้าวิ
ไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปฝืนปิดมัน
โอเค
เราเล่นในโซนของเราก็ได้
เข้าห้า
กลับไปเอา กลับไปเอากองยังได้เลยนะ
Sometimes
โอ้ดึงไม่โดนดึงโดนน่าจะตาย
life is difficult.
หรือจะดักก็ได้หรือจะเอาก็ได้นะตอนเนี้ยหน้าดักที่ผ่านเลยวะ
เอ้ย เอาดอยก่อนได้ป่ะพี่
เตอร์ข้างหลังมีการลิกเตอร์ให้
โนไล่ไฮเตะให้ไฮเตะอันตีออกแล้วไฮเตะอันตีออกแล้วโนไล่อันตีออกออกไปแล้ว
ตายตายดอยตาย หาลิเตอร์ได้ป่ะพี่
Sometimes a fight.
เอ้นี่ขนาดเล่นโลมาเนี่ยแม่ง ไฮเตะต้องออกอ่ะ
Carry on my ancestors' legacy.
ออกฟอตตี้ดีกว่า
Ha ha! Deep breath.
เตอร์เอาขวา ลิกเตอร์มันจะมีแข่งอยู่นะอย่าระวังด้วยนะมันมีแข่งอยู่นะ มีแข่งมันมีแข่ง
โอ้โห
ออกไปแล้ว
ไอ้น้ำ
คิดว่าจะพุ่งไปข้างบนไหม
ทำทำทำ wave บนมาก่อนทำ wave บนมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
Ha ha!
ถอยมาก่อนเพื่อนๆเอา buff มังกรมังกรไปใช้ใน fight ก่อนดีกว่ามา เอา buff มังกรมาใช้ใน fight มา
ได้ได้ของแล้ว
โนกายได้พอร์เตียถ้าไม่มีใครทำ creep ล่างอ่ะเราเล่นกลางบนได้
I don't care for fame, but right now I need it
เลยเว้ยตรงเนี้ย ต้อง
ลิกเตอร์น่าจะอยู่พุ่มข้างหน้า
to feed my family.
นี่ไง
เตอร์กด ulti งัดแล้ว มันมีแข่งอย่าไปโถมมิกเตอร์อย่าไปโถมมิกเตอร์มีแข่งมันมีแข่ง
แต่ว่า กลับรับตรงกลางก่อนใจเย็นใจเย เว็บกลาง
ที่ป้อมบนหน่อย
รับกลางบน
กลาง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 แล้ว
พี่มิกรับแล้ว
สี่วิสี่วิมีติ
เดี๋ยวรอใครตีมี่ได้อยู่ตีมี่จะตายแล้ว
Family first.
กลางกำลังเข้ากลางกำลังเข้าเอ้ยเอ้ย
พอเราตายแล้วอ่ะ
โดนเมื่อกี้นะบอกเลย ดีเด็ด
เป็นดออยู่ไหนเนี่ยโอ้ไม่มีคนตีป้อม
มันอยู่ป้อมบนไงมันทำหน้าที่ป้อมบนอยู่
เริ่ม
ทองเราเสียไปแล้ว
มังกรใหญ่เกิดอะพี่ ดักปะ
ดักดีกว่านะดักคนละพุ่มไปข้างบนอีกสักพุ่ม
ดักป้อมบนดีกว่าผมว่า เอ้ยแต่มันจะเข้าจากขวา
Sometimes a fight beats an argument.
ดึงมันออกมาลิกเตอร์ไม่อยู่ถ้ามันเข้าเราไฟเลยเราห้าคนเว้ยถ้าเข้าก็แปลกอะจังหวะนี้บอกเลย
ปิดล่างได้นะ
เดินดอเราไม่อยู่อย่าลึกมากอย่าลึกมาก
อันล่างก่อนนะ เราทันด้วย
อยากจะได้ใกล้ได้เกิดแล้วว่ะ
หาได้นะ
ไป
ใกล้ได้เหมือนกัน
อีด้วงอ่ะยังไม่มีนะด้วงไม่มีตายเกิดเอ้ย
กันกัน เว็บล่างเว็บล่าง
I must carry on
ด้วงยังไม่มี ก่อเกิดอ่ะตอนเนี้ย
ว่าป๊อตขวามี
my ancestors' legacy.
วัดขวาไม่น่านะพี่ว่าซ้ายอะมี
ถ้าเดี๋ยวเลี้ยงคีบไว้วะ
นี่ก็เลี้ยงไว้ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ยรออยู่ เว็บกลางเว็บกลาง
อุ้ยสัตว์อะไรไม่ทัน
โอ้แม่งต่อยกูเรื่อยๆเลยพวกนี้
Family first.
เดี๋ยวเราตีป้อมยากไว้นี่
อืม
ให้มันโดดมานะตีคีบให้
พี่โลแล้ววะ
Sometimes a fight
ยังไงก็ต้องกลับ
พอแล้ว
an argument.
มันจะทัน
เราต้องเรียกไฟนอกบ้านอะไฟหน้าบ้านไม่ไหววะ
อีกสี่ร้อยอ่ะผมได้กอเกิด
ด้วงก็น่าจะมีด้วยในเวลานั้นมีแล้วนี่หว่าไฮ เตะก็มีแล้ว
Life is difficult.
ลิกเตอร์ยังมีแข่งนะที่เหลือไม่มีใครมีแข่ง
มันทิ้งทุกอย่างเลยอ่ะ
Deep breath.
รอรอรอในบ้าน
เลี้ยงเว็บกลางแล้วกัน
ทำสามทางไปมิกไปทำคลิปบนมาก็ได้
มันอันตราย
ไหวปะวะข้างบนจะโดนดักปะวะ
I must carry on
ทำได้แล้ว มิกมิกมารวมก็ได้มิกไม่ต้องทำแล้วก็ได้
my ancestors' legacy.
โน่มารับแล้วมามามา มังกรจะมาแล้ว
ใครจะหมด
หมดแล้วไม่ใช่จ่าหรอก
คลิปบนคลิปกลางเข้า
I don't care for fame, but right now I need it.
ตุยกลางตุยกลาง
For me!
มาล้อแม่งไม่แทงให้โน่เลยวะ
ไม่ดึงได้ โห
ลิกเตอร์เข้าลิกเตอร์เข้าลิกเตอร์ไม่แข็งนะ
หาวิกเตอร์ให้
ตาย
มันเล่นรอชัวร์ โอ้โหโน่โดนอะไรตายวะ
ไม่ไหวแล้วป่ะ
ต้องออกต้องออกต้องทิ้งเลยเอ้ยมาล้อนี่รอดได้รอดได้ทิ้งเลยทิ้งเลย
เขาได้ถามทางแล้วเว้ย
เออ
ผมหรอก
โอ้คุ้มแล้ว คือเกมนี้เรามีแทงเยอะทุกคนแล้วเจอไฮเตะไทโหดนะ โล่ตัวเนี้ย
โอเคได้สาม ทาง
Allow me.
ตอนนี้เราต้องเล่นยังไงวะเนี่ยได้สามทางเสร็จเนี่ย
เอ้า ไม่รู้แล้วเหรออ๋อไม่ได้เตรียมแผนมาปกติชนะแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เตรียมแผนมา สามทางมายังไงต่อวะเนี่ยต้องบีบสามทางเหมือนเดิมอ่ะให้คีปเข้าหลายๆทาง
มันไล่ผมอ่ะพี่
รอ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 เกิดรอเกิดรอเกิดรอเกิด
เฮ้ยสวยว่ะ
โอ้สวย
มันเฟลวะเนี่ยมันเฟลนะเนี่ย
หิว
มันหิวเฉยว่ะตอนนี้กระบง
<laughs>
หิวขพงไปเลยมึงสวยป๊อตกูรู้แล้วว่าจบยังไง
เดี๋ยวแบบนี้แหละ
จบแบบนี้แหละกลางขวาไปกลางขวาไปเลยเพื่อนเพื่อนพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านไม้ไม่ตายสักตัว
จะ
เลยนะยังไม่เสียแข่งด้วย
Allow me to show you the way of the fist.
<laughs> ไม่แบบปวดหลัง
ไม้ปวดหลังเลยช็อตนี้เอาไปก่อนไอคิวตายซะไฮยาเตะ
An enemy has been defeated. ไม้มันไม่ตายว่ะ
ฟังให้
สุดยอดป๊อต
Sometimes a fight
ยอดว่ะ
beats an argument.
เออทำไมทุเรศมันถึกจังวะพี่
ตายหมด
สวย
ไม้บอกไม้บอกปวดหลังอะตอนนี้เกมนี้ไม่ค่อยมีบทบาทเลยเลยนะแต่เกมตึงดีทุกคนคอเกมมันดี
สนุกสนุกสนุก
สนุกอยู่นะเกมนี้น่าจะเป็นที่ชอบของทุกคนนะเพราะว่าดูจากที่นั่งดู stream กันนี่คือเงียบกริบเลยน่าจะตั้งใจดูกันแต่คือเกมนี้อย่างที่โน่บอกว่าฮีโร่เรามันเป็นฮีโร่แนวหน้าทั้งนั้นอ่ะคือค่อนข้างเสียเปรียบไฮยาเตะมาก
เสื้อไฮเตะมันเอาบูติฟายมานะ
อืมเกมนี้น่าจะแบบอารามเพลินๆเลยอะเกมเนี้ยเละเทะแน่นอนบอกเลย
ไอเทะ
บ๊ายบาย <laughs> คาราเตะฟรีไฟ